สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seven Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Summoners War Chronicles นะครับผม วันนี้นะครับจะมาอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรม Collab นะครับผม Summoners War กับ One Punch Man นะครับผมนี่ยืนอยู่ข้างไซตามะเลย วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อัปเดตกิจกรรมมีอะไรที่เราจะต้องทำบ้าง เนาะ ก็ เรามาดูก่อนว่ามีอัปเดตอะไรมั่งอย่างแรกเลย แท่น summon ครับผม ตู้ collab มาแล้ว3ตู้6ตัวละคร นี่ มีเจนอส อะตอมิกซามูไร กาโร่แล้วก็ซิลเวอร์แฟงแล้วก็ ทัตสึมากิกับฟูบุกินะครับผม ใครชอบใครอวยตัวไหนก็ไปกดกันได้นะครับส่วนผมกด อยากได้อะตอมิกกดไป30เกลือนะครับผม โอเค งั้นไปดูกิจกรรมต่อไปเลย เช็คอินรายวันก็ เข้ามารับของกันได้นะครับผม นี่อันนี้ก็สัปดาห์ที่2แล้วนะใครเล่นมาก็มันก็จะมีของสัปดาห์ที่1ก็พวกตั๋ว แล้วก็ต่อไปคือเข้ามาที่นี่เลยเพราะว่า ถ้าเราไม่เข้ามาเล่นอันเนี้ย กิจกรรม One Punch Man เนี่ยเยือนถิ่นมันจะ ไปเล่นอันอื่นไม่ได้ ต้องมาทำ quest ก่อน quest ก็ไม่ยากครับแค่เนี่ยครับเข้ามาคุยกับไซตามะ มันจะให้มาคุยกับไซตามะ แล้วก็จะเปิดกิจกรรมอื่นๆซึ่งกิจกรรมต่อไปพอมันเปิดแล้วเราก็มาที่ระดมพลนี่ ระดมพลฮีโร่แห่งคัสลันอันนี้คือ จะให้เข้าไปตีบอสใน ฐานกิลของเรา เนี่ยครับมี3ภารกิจเนาะ นี่อันนี้ผมเล่นไปแล้ว1อันนี่มันจะเป็นประมาณนี้ มีง่ายธรรมดายากก็ เลือกได้เลยว่า ไหวแค่ไหน รางวัลที่ได้คือชื่อเสียงนี่ แต้มชื่อเสียงโดยมันจะได้เท่ากันแหละ แต่ก็ สิ่งที่ต่างก็คือต่างจากระดับความยากคือรางวัลอันหน้าเนาะข้างหน้า เนี่ยอย่างเนี้ยได้10 50 100เงินก็ได้เป็น 10,000 50,000 100,000แต่ข้างหลังจะได้เท่ากัน โดยแต้มชื่อเสียงเอาไปทำอะไร ก็มาที่แถวถัดไปเลยครับ นี่ วิถีผู้เก่งกล้าเลือกสักตัวหนึ่งอ่ะ นี่ครับ เอาไว้แลกของรางวัล ทรัพยากรต่างๆเนาะ แล้วก็ ต่อไปจะเป็นอันนี้เลย พิชิตด้วงกว่างจอมสังหาร ด้วงกว่างจอมสังหารมันเข้ายังไงมันอยู่ตรงไหนกดไปนี่ มันจะอยู่ในรอยแยกนะครับผม หอคอยวิวัฒนาการนี่ ก็เข้าไปหาตี้แล้วก็เข้าไปสู้กับมัน นะครับไอ้ด้วง โดยเราจะได้รอบละ100ดวงวิญญาณ แต่ถ้าเกิดเราเอาตัว collab มีตัวอะไรบ้างก็คือถ้าเป็นสายฟรีแบบ เปิดกาชาไม่ได้เกลือๆเราก็นี่ครับ วันแรก เราก็เล่นธรรมดาไปก่อนมันก็จะได้แค่100แต้มเนาะ ถ้าสมมติเราไม่ได้มีเปิดกาชาได้ตัวพิเศษมา ก็เล่นไป100แต้มเสร็จ เราเอา100แต้มนะครับ นี่เข้ามาที่นี่ นี่มาแลกตัวละคร แจกฟรีก็คือคิงกับ มูเมงไรเดอร์ แล้วแต่นะครับแลกชอบตัวไหนก็แลกมาก่อน แล้วก็ วันต่อไป นี่ครับ โบนัส50ก็คือถ้าเราเอา ตัว collab ครับใน One Punch Man ตัวไหนก็ได้นะ ใส่ในทีม มันก็จะ เพิ่มของรางวัลให้50ผมว่าน่าจะต่อตัวก็ถ้าเรามีตัวละคร One Punch Man 3ตัว ก็น่าจะบวก150อันนี้วันนี้ผมลงไป แหละ
Unable to carry out any more today.
ก็อย่าลืมมาลงกันครับ แล้วก็ ต่อจากนั้น อันนี้ผมพูดไปแล้วเนาะของรางวัล ก็จะประมาณนี้ที่ได้ นี่ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้ผมก็เล่นจบไปแล้วเหมือนกันเพราะว่า มันคือการตีบอสกิล จะเปลี่ยนเป็นไอ้ด้วงนี้เหมือนกัน ซึ่งกิลผมตีกันไปเมื่อวานแล้วผมก็เลยสำเร็จภารกิจไปแล้ว นี่4ครั้ง ถ้าได้รางวัลตามนี้เลย ก็อย่าลืมมาลงนะครับผมหรือว่า กิลใครยังไม่ถึงก็รอลงพร้อมกันกับกิล แล้วก็ รู้สึกมันจะมี กิจกรรมหน้าเว็บด้วย นี่ มาอันนี้ก่อน กิจกรรมล่าสมบัติของเซเลน่า นี่ครับ มีได้เดวิมอนด้วย อย่าลืม นี่เช็คอินเพื่อรับ10แต้มวิธีได้รับแต้มนะครับแล้วก็นำแต้มไปแลกไอเทม แล้วก็ มีอีกอันนึง ขบวนการฮีโร่ตะลุยวิถีการเติบโต มาดูนี่ จะมีได้ของรางวัลเป็นพวกแองเจลมอน ที่อัพเลเวล ลมหายใจ แล้วก็เหรียญลี เหรียญย่อย เหรียญย่อย วิธีได้รับแต้มนะครับผม ก็คือเคลียร์วิถีการเติบโต เคลียร์ไคลอส เคลียร์ quest ซ้ำ แล้วก็ dungeon party ใครได้แต้ม ประมาณนี้ 2 ครั้ง สูงสุดต่อวัน เราก็จะได้วันหนึ่งประมาณ 6 3 18 19 20 21 22 22 แต้มต่อวัน เนาะ ก็เอามาแลกนี่ อันนี้ผมกด เอา อ๋อใช้ 20 แต้มผมมี 18 อันนี้ผมแลกไปแล้ว 10 แต้ม ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผม หมดวันที่ 26 พฤษภา มีเวลาประมาณ 1 เดือน เนี่ยครับ ทุกกิจกรรมจะมีเวลาประมาณ 1 เดือนหมดเลยเนาะ เนี่ย 28 วัน ตัวนี้นะคะ ได้เท่าไหร่ 28 วันเนี่ย โอเคครับผม ก็ถ้ามี อะไรอัปเดตอีก ผมก็จะมาทำคลิป ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ช่องผมด้วย ยังไงวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม ทุกคนครับ ขอแก้ไขนิดนึงครับผม ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่า ระดมพล ค่าชื่อเสียงนี้เอามาแลกของรางวัลในวิถีผู้เก่งกล้าใช่ไหม มันไม่ใช่การแลกครับผม มันเป็นการ เก็บแต้มให้ถึงเกณฑ์ แล้วเราก็สามารถมากดรับของได้เลย ไม่ใช่การแลกเนาะ ก็คือกดรับได้เลย โอเค นี่ แต่เราก็ต้องรับตามที่เรามีเนาะ อย่างเช่น ของผมมี 22 เนี่ย ผมก็รับได้แค่ รางวัล 21 แต้ม 28 ก็ยังรับไม่ได้ เนาะ อันนี้ก็ ขอมาเคลียร์เมื่อกี้พูดผิด ก็ ไปก่อนนะครับ